อ่า อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ครอบครัวน้องครีมยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม family นะคะ สวัสดีค่ะ ไป ไอครีม <laughs> ครีมไม่กล้าเดินนะคะ ไอครีมไม่กล้าเดิน <laughs> ครีมใส่รองเท้าบูท น้องครีมใส่รอง อ่ะครีมครีมครีมอย่าเพิ่งลูกให้สูงก่อนลูกให้สูงก่อนแป๊บหนึ่งลูกคนเก่งนะคะต้นนี้น้องช้างทานดีนะคะ เดี๋ยวแม่แก่นจะจะไปหามาปลูกอีกนะคะ ต้นถ่อนนะคะ แล้วก็ที่ติดแม่แม่ไว้ก็จะเป็นต้นไทรเนาะนะซื้อไว้แล้วอะไรแล้วยังไม่กล้ามาลงกลัวเฉาน้ำตายนะคะท่านคะ ไปเลย โอ้โหฝากรอยเท้าไว้เต็มพื้นลาดยางเลย โอ้โหน้องครีมฝากรอยเท้าไว้นะคะ ไปค่ะเดี๋ยวจะพา น้องครีมไปอาบน้ำบ้านของคุณยายนะคะ บ้านแม่ควานเองเรายัง ไม่กล้าใช้ไฟนะคะกลัวไฟช็อตเนาะเพราะว่าฝนตก <laughs> ทำอะไรยังไม่ค่อยดีนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูน้องครีมนะคะดื่มน้ำอาบน้ำกันค่ะทุกท่านขานะคะ ไปไปไป ถูไปถูไปนะ แล้วจริงๆนะคะน้องครีมเฮ้ยมีเสียงอีก อาบน้ำอยู่ไหน มาแล้วนะคะ พาน้องครีมมาอาบน้ำบ้านคุณยาย คิมซี่โอ้โห <laughs> มีการพ่นน้ำออกอีก ป้าทำไมคุณมาเอา น้ำฝนหรือน้ำอาบ จะเอ จะเอเย็นชุ่มฉ่ำฉ่ำชื่นใจนะคะ โอ้ยพอมาถึงถึงว่าน้องครีมคึกนะคะเจอช้างนะตรงนี้นะเป็นเพื่อนนะคะ นะคะก็ อ่า ป้าเปียกปูนยังไม่แห้ง ปูนปั้นนะคะปูนปั้นปั้นปูนเอ่อปูนปั้นปั้นปูนนะคะเป็น อ่าธุรกิจวิสาหกิจของชุมชนนะคะชุมชนบ้านหนองบัวนะคะ ยัง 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 <laughs> ถอย <laughs> แค่นี้นะ โอ้ยยังไม่เสร็จเลยเด้อครีม อ่าแค่นี้ก็แค่นี้เดี๋ยวไปอาบน้ำฝนต่อ เขาเรียกว่านะคะวิ่งผ่านน้ำค่ะทุกท่านคะนะคะอาบน้ำยังไม่ทันได้สะอาดนะคะ เป็นการ อ่ะขอหน่อยขอหน่อยไม่เป็นไรนิดนึงนิดนึงแรงกายแรงใจนะคะ หนูขอวิ่งผ่านน้ำค่ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าหนูหนาวนะคะคุณพ่อแอดบังคับหนูอาบน้ำได้ยังไงบอกว่าหนูหนาวหนูหนาวเนาะนะกินก่อนเลยไม่เป็นไร อ่ะไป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  ไหนโอ้เครือนี้เอาเอาไปกินลูกไปกินเลยสมุนไพร ไปลูกไป อืม อ่ะไปไหนกันไปไปไหนไปไหน ผิดทางหรือเปล่าลูก หากินอ๋อหาเล็มหญ้าก่อนเหรอโอเคโอเคตามไปตามไป อ่ะธรรมชาติบำบัดนะคะ น้องช้างจะได้รีแลกซ์คลายเครียดออกกำลังกายทุกวันนะคะ เออ พิมจ๋า พิมจ๋าไหน ไหนกลางสี่แยกเลยลูก
ตาหวานหน่อยเด้อมาทุ่ง ตาหวานหน่อยยิ้มหน่อยเด้อ ยิ้มตึงๆก่อนเร็ว ไหนตาหวานหน่อย ตึงๆก่อน ตึงๆก่อนเร็วสูงสูงสูง
อ่ะเหอะไม่พอใจวะ
ไหนไปไง
หนูอยากกรี๊ดหนูอยากกรี๊ด
ยิ้มหน่อยยิ้ม
เอ้ยมานี่ไม่ค่อยได้เจอหนุ่มๆนะ
มาตุ้ง สูงตาหวานเร็วเออ ยิ้มเออ
อ่า ไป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  ทางหนูไปทางไหนลูกบ้านหนูไปทางสตึกเหรอ ฮะ บ้านหนูไปทางสตึกนะ ไปลงไปเลย อ่ะดีดน้องครีมดีดละดีดละ อ่ะดีดละดีดละสะดึงละสะดึงละดูอาบน้ำยังไงรองเท้าบูทยังอยู่นะคะ อ่ากลับบ้านกลับบ้าน เออดีใจดีใจเออดีใจดีใจ สาวครีมคึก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 อ่ะ อ่ะอาจจะวิ่งเป็นม้าแล้วนะคะตอนนี้อาจจะวิ่งเป็นม้าแล้ว จะวิ่งแล้ว น้องครีมคึกนะคะ อ่ะดีดไหม
เออเออเท้าขามาเท้าขามานี่นี่เท้าขาเออ เออเท้าขาเออเท้าขาเออ
อ่ะ อ่ะ
เท้าขาเออ เออเท้าขาเออเท้าขามา เท้าขา เออ เออเท้าขา
อ่ะดีดดีดอ่ะ อ่ะ
เออ
อ่ะวิ่งเลยทีนี้หางตั้งแล้วหางตั้งแล้ววิ่งเลยลูก โอ้โห นะคะ ที่นี่บรรยากาศแบบว่านะคะเด็กๆนะคะ คิดว่าน่าจะมีความสุขนะคะขณะแม่ควานเองก็ยังมีความสุขค่ะท่านขาหวังว่า เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะคงจะมีความสุขนะคะไปตามๆกันนะคะทุกท่านค่ะนะคะ อ่า ไปโอ้โหดู ดูวิวทิวทัศน์นะคะ ข้างทาง ฮะ โอ้ยกับกล้วยเท้า มองตรงเตนะ นนนทายแม่กระแตะบ่ะ
โอ้ย
โอเคค่ะท่านขาขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะสำหรับ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ